สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นวิวแปลกๆหน่อยที่มานั่งเล่าอยู่ข้างศาลาชายน้ำของวัดนะคะแต่จะมาเล่าเรื่องที่ไปที่วัดเลขธรรมกิจ ที่นครนายกให้ฟังนะคะวันนั้นเราได้ไปทำธุระธุระที่ แถวนครนายกเสร็จก็เลย ขับรถออกมาแล้วก็มาเจอตามทางเขียนว่าวัดเลข ธรรมกิจ ก็รู้สึกแปลกกับชื่อนี้นะคะวัดเลขธรรมกิจเอ๊ะมันมีความหมายยังไงแล้วก็ชื่อแปลกดีน่าสนใจก็เลยแวะเข้าไปดูก็เลยรู้เรื่องราวต่างๆของวัดเลขธรรมกิจ แล้วก็ ดั้งเดิมเนี่ยก็เลยรู้ว่าชื่อเดิมอ่ะชื่อว่าวัดบางอ้อนอก แต่ตอนหลังเปลี่ยนเป็นวัดเลขธรรมกิจ ก็มีเรื่องราวว่าตอนในยุค เอ่อน่า รัชกาลที่ห้าท่านเสด็จทางชลมากคือไปทางเรือนะคะเพื่อจะไปที่ ดงบ้านดงละคร ที่ว่าเป็นสถานที่ที่ มีเรื่องราวแปลกๆหรือก็เกี่ยวกับเมืองลับแลที่ว่าวันดีคืนดีหรือวันขึ้นสิบห้าค่ำ อาจจะมีคนได้ยินเอ่อ เขาเรียก ดนตรีโบราณแว่วดังมาตามลมแล้วก็จะมีบางคนก็จะได้เห็นพวก นางละครมาฟ้อนรำ ก็ถึงเรียกว่าบ้านดงละครนะคะมันเป็นเรื่องที่เขาเล่าสืบๆต่อกันมา ทีนี้เราแวะเข้ามาตรงที่วัดเลขธรรมกิจเนี่ยได้ยินเรื่องราวตรงนั้น แล้วก็เอ่อ ถ้าเกี่ยวกับทางวัดเลขธรรมกิจนี้ก็ก็ที่เล่าว่า พอพอท่านผ่านมาตรงวัดเนี้ยที่เป็นตอนเดิมเลยเป็นวัดบางอ้อนอกท่านก็มาหยุดพักเสวยพระกยาหารตอนกลางวัน หลังจากนั้นท่านก็เสด็จไป ดงละครต่อ ทีนี้เรื่องราวของตรงนี้ก็คือวัดบางบางอ้อนอกหรือวัดเลขธรรมกิจเนี่ย
เดินตรงนี้มานี่เนาะ
ศาลาตรงนี้ก็จะเป็นunseen อย่างหนึ่งก็คือผนังเนี่ย
ค่ะได้ค่ะ
ผนังโบสถ์เก่าอะ
อันนี้เดินวนได้ตลอด
ผนังโบสถ์เดิมเนี่ย ผุพังหมดแล้วก็คือเหมือนพังทลายไปแล้วเราได้ยินจาก ลุงที่เป็นชาวบ้านที่มาเฝ้านะสถานที่นั้นเล่าให้เราฟังว่าท่านชื่อน่าจะถ้าจำไม่ผิดท่านชื่อลุงมงคลนะคะท่านเล่าว่าณตรงนั้นน่ะ เออเดิมเลยโบสถ์เนี้ยเป็นโบสถ์เก่าแล้วก็ต้นโพเนี่ยขึ้นมาความสูงของต้นโพในยอดเนี่ยมันก็ดันหลังคาโบสถ์พัง แล้วตัวแต่ตัวแต่มันเป็นเวลายาวนานแล้วนะแล้วแต่ผนังอ่ะมันยังอยู่แล้วรากโพเนี่ยมันกระปกก็ทำให้ยึดยึดผนังที่ยังเหลือเป็นบางแถบซึ่งสถานที่อันนี้ก็สวยงดงามเหมือนอย่างกับวัดพระงามที่อยุธยาหรืออาจจะเป็นเหมือนวัดสังกะต่ายที่อ่างทองสไตล์เดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าตรงที่ วัดเลขธรรมกิจเนี่ยเขาจะมีประตูที่เขาเรียกประตูมิติ เอ่อมันจะอยู่ด้านหน้าของของโบสถ์เก่านี้และในความเชื่อของคนที่ไปเที่ยวเนี่ยก็คนพื้นบ้านเขาจะแนะนำว่าลองลอดลอดประตูเข้ามาแล้วก็เอามือเท้าที่ประตู ที่ประตูที่เป็นลากลากไม้ทางเข้านะคะแล้วก็ให้อธิษฐานขอในสิ่งที่เขาเรียกอะไรนะต้องการบางทีก็จะได้ตามที่ต้องการนั้นเนี่ยคือคำบอกเล่าของตรงนั้นนะคะ นี่คือได้ครับรับคำ เอ่อเขาเรียกเรื่องเล่ามาจากชาวบ้านตอนที่เราไปเยี่ยมเยียนณสถานที่แห่งนั้นค่ะ เนี่ยคือคือวัดเลขธรรมกิจที่เราไปมานะคะแล้วทางเข้าจะเขียนว่าประตูแห่งกาลเวลา เหมือนอย่างที่วัดพระงาม คล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าเรื่องราวของสถานที่ก็อาจจะแตกต่างกันเรื่องเล่าแปลกๆของสถานที่ตรงที่เป็นโบสถ์เก่า ที่เป็น ผ่านกาลเวลายาวนานที่เป็นรากเขาเรียกโบสถ์ที่รากโพปกนะคะก็ เอ่อ จะมีเรื่องเล่าว่าคนที่เขาไปไปทำบุญกันที่วัดชาวบ้านนะ แล้วเขาก็เอ่อเห็นเนี่ยลุงมงคลแกเฝ้าอยู่ตรงนั้นคือให้คำเขาเรียกอะไรนะ ใครสงสัยหรืออะไรเงี้ยแกก็จะอธิบายเรื่องราวของณสถานที่ให้สถานที่นี้ให้นักท่องเที่ยวที่ไปณที่ที่นั้นฟังท่านี้มีอยู่คนหนึ่งเขาทักว่าลุงอ่ะเปลี่ยนเสื้อผ้าไวจัง เพราะเขาเห็นว่าเอ่อมีคนใส่ชุดขาวเนี่ยอยู่ในโบสถ์เดินไปเดินมาโบสถ์เก่านะคะโบสถ์โบสถ์ที่เป็นรากโพปกอ่ะ แต่หันมาอีกทีลุงแกใส่ชุดธรรมดาไม่ใช่ชุดขาวที่แบบปฏิบัติธรรม เห็นคนเดินอยู่ในนั้น ลุงก็งงเพราะไม่มีใคร และความเชื่อของเกี่ยวกับโบสถ์เก่าเนี่ยนะคะก็มีคนเล่าว่าก่อนที่ จะมาสร้างศาลาเล็กๆมาที่โบสถ์เก่าเนี่ย เจ้าวาดองค์ที่สองเนี่ย ของณที่วัดนั้นน่ะ ท่านมีนิมิตฝันไปว่ามีเจ้าที่ของที่โบสถ์นั้นน่ะ
อันนี้เดินวนได้ตลอดเลยใช่ไหม
มามาขอให้สร้าง ท่านก็เลยสร้างให้ แล้วก็มีหลายคนที่บางทีไปในเวลาเงียบๆก็จะเห็นผู้ผู้คนเดินกันฝักใฝ่เลยหรือลุงลุงก็บอกว่าบางครั้งนะเป็นคนที่เขามีองค์มีอะไรกันมาเที่ยวนะ อ่าแกเล่าให้ฟังพอลอดใต้ประตูที่บอกว่าจะอธิษฐานขออะไรเนี่ย ปรากฏว่าเขาก็จะมีอาการขึ้นมาเลยแกเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็จะบอกว่าเขาเห็นผู้คนที่ใส่ชุดขาวแบบชุดปฏิบัติธรรมอ่ะเดินไปมากันหลายคนเลยอยู่ภายในบริเวณโบสถ์และคนที่ไปเที่ยวหรือไปชมณสถานที่เนี้ยถ้าไปอยู่ในตรงวงพื้นที่ของที่เป็นพื้นฐานโบสถ์เก่าเนี่ยจะมีความรู้สึกร่มเย็นและมีความรู้สึกเย็นๆเหมือนอยู่ในอีกมิติหนึ่ง นี่คือเอ่อเป็น รายละเอียดของสถานที่ที่เป็นโบสถ์
รากโพธิ์ปก
ณที่วัดเลขธรรมกิจค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สังวาลย์ชอบเล่าด้วยนะคะหากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับฟังกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ